เปิดตัวแล้ว ขุมพลังลับสะเทือนโลกเทคโนโลยีสงคราม 2025 ที่ไร้ผู้ทัดทาน ปี 2025 กลายเป็นอีกหนึ่งปีที่โลกต้องหันกลับมาจับตามองการแข่งขันทางทหารอย่างใกล้ชิด ชาติยักษ์ใหญ่ทั้งสหรัฐอเมริการัสเซียและจีนต่างเร่งเร้าในการเปิดตัวเทคโนโลยีสงครามรุ่นใหม่ที่ถือว่าเป็นขุมพลังลับ ซึ่งมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจโลกอย่างไม่เคยมีมาก่อน แต่ละประเทศต่างมุ่งมั่นพัฒนาอาวุธและระบบการรบที่ก้าวล้ำกว่าที่เคย เพื่อครองความได้เปรียบเหนือคู่แข่งในสมรภูมิยุคอนาคตที่ไม่มีใครคาดเดาได้ว่าจะจบลงเช่นไร เทคโนโลยีที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้คือระบบโดรนฝูงอัจฉริยะที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์เป็นหัวใจหลัก โดรนเหล่านี้ไม่ได้บินเดี่ยวอีกต่อไป แต่สามารถเคลื่อนที่เป็นฝูงนับร้อยลำและทำงานร่วมกันราวกับสิ่งมีชีวิตหนึ่งเดียว การติดต่อสื่อสารแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถปรับแผนการรบในสนามได้ทันที แม้จะสูญเสียบางส่วนไปก็ตามสิ่งนี้ทำให้นักวิเคราะห์เชื่อว่า อากาศยานรบแบบเดิมที่ต้องใช้มนุษย์ขับอาจเริ่มลดบทบาทลงเรื่อยๆ และกลายเป็นเพียงตัวเสริมไม่ใช่หัวใจหลักของสมรภูมิอีกต่อไป อีกหนึ่งก้าวสำคัญที่น่าตื่นตะลึงคือการพัฒนาอาวุธเลเซอร์ความแม่นยำสูงที่สามารถสกัดขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงได้ทันทีในเสี้ยววินาที ต่างจากระบบป้องกันเดิมที่ต้องใช้ต้นทุนสูงและมีข้อจำกัดในการยิงสกัดหลายครั้ง อาวุธเลเซอร์ใหม่นี้ยิงได้ซ้ำได้บ่อย ต้นทุนต่อการยิงต่ำกว่าเดิมมหาศาล และยังสามารถปรับเป้าหมายได้อย่างฉับไว เทคโนโลยีดังกล่าวกำลังทำให้สมการด้านการป้องกันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เพราะแทนที่จะเป็นเพียงการตั้งรับ อาวุธเลเซอร์กำลังกลายเป็นเครื่องมือเชิงรุกที่สามารถตัดแขนตัดขาศัตรูได้ตั้งแต่ยังไม่ทันโจมตี นอกจากนั้นโลกยังได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับหุ่นยนต์ทหารที่สามารถปฏิบัติการแทนมนุษย์ในพื้นที่อันตราย หุ่นยนต์เหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ทำงานได้หลากหลาย ทั้งการเก็บข้อมูลการลาดตระเวนการวิเคราะห์สถานการณ์ไปจนถึงการเข้าปะทะโดยตรงกับศัตรูในบางกรณี ความก้าวหน้าของ AI ทำให้หุ่นยนต์เหล่านี้สามารถตัดสินใจได้เองในบางสถานการณ์ ซึ่งแม้จะสร้างประสิทธิภาพสูงสุด แต่ก็ก่อให้เกิดข้อถกเถียงด้านจริยธรรมและกฎหมายระหว่างประเทศ ว่าโลกควรปล่อยให้เครื่องจักรตัดสินใจเรื่องชีวิตและความตายของมนุษย์หรือไม่ รัสเซียยังคงรักษาภาพลักษณ์ชาติมหาอำนาจด้านขีปนาวุธ ด้วยรายงานการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์รุ่นใหม่ที่สามารถบินโคจรรอบโลกได้เป็นเดือนๆ โดยไม่ต้องหยุดพักและเลือกเป้าหมายโจมตีได้ตามต้องการ หากข่าวนี้เป็นจริงความสามารถดังกล่าวจะเปลี่ยนกลยุทธ์สงครามนิวเคลียร์ไปอย่างสิ้นเชิง เพราะแทบไม่มีประเทศใดสามารถคาดเดาหรือหยุดยั้งได้ทันท่วงที ขณะที่จีนกำลังก้าวสู่จุดสูงสุดของเทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิก โดยมีรายงานการทดสอบยานรบไร้คนขับที่ทำความเร็วได้เกินแมท10และยังสามารถเปลี่ยนทิศทางหลบหลีกการตรวจจับได้เกือบสมบูรณ์ เทคโนโลยีนี้ถูกมองว่าเป็นไพ่เด็ดที่ทำให้จีนมีศักยภาพในการครองความได้เปรียบเหนือประเทศใดๆในอนาคตและหากเข้าสู่การผลิตจริงจะเป็นการยกระดับพลังรบของจีนขึ้นสู่ระดับที่โลกไม่อาจมองข้าม ด้านสหรัฐอเมริกาเองก็กำลังมุ่งเน้นไปที่การสร้างเครือข่ายดาวเทียมทหารรุ่นใหม่ที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างหน่วยรบทุกมิติ ตั้งแต่บกอากาศไปจนถึงทะเลเครือข่ายนี้จะช่วยให้การวางแผนรบเป็นไปอย่างแม่นยำ ลดข้อผิดพลาดและยังป้องกันการรบกวนจากสงครามไซเบอร์ได้ดีกว่าที่เคย ด้วยการควบคุมที่รวมศูนย์แต่ยืดหยุ่นตามสถานการณ์ ทั้งหมดนี้สะท้อนภาพว่าการแข่งขันด้านอาวุธของโลกในปี 2025 ไม่ใช่แค่การเพิ่มกำลังรบแต่คือการเขียนกติกาใหม่ของสงครามยุคอนาคตที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีไร้ผู้ทัดทาน การพัฒนาทางทหารที่รวดเร็วเช่นนี้แม้จะทำให้แต่ละประเทศรู้สึกมั่นคงขึ้น แต่ในอีกด้านก็ยิ่งสร้างความหวาดหวั่นว่า หากวันหนึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้ถูกใช้งานจริง สงครามที่เกิดขึ้นอาจไม่สามารถควบคุมได้ และผลกระทบอาจรุนแรงยิ่งกว่าที่มนุษย์เคยเผชิญมา สงครามในอนาคตจึงไม่ใช่เพียงการต่อสู้เพื่อปกป้องดินแดนอีกต่อไป แต่คือการต่อสู้เพื่อควบคุมอนาคตของมนุษยชาติ ใครที่ก้าวนำในเทคโนโลยีจะถือไพ่เหนือกว่า และอาจเป็นผู้กำหนดทิศทางโลกทั้งใบ ขุมพลังลับที่ถูกเปิดเผยในปี 2025 นี้จึงไม่เพียงแต่สะเทือนโลกในเชิงยุทธศาสตร์ แต่ยังสะเทือนความคิดและจินตนาการของผู้คนทั่วโลกว่า มนุษยชาติกำลังเดินไปสู่สนามรบที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน